ครับพี่น้อง แดดออกหลังจากฝนตกแล้วครับผม หลังจากฝนตกแล้วแดดออก มื้อนี้ฤกษ์งามยามดี เก็บหัวมันครับผม อันบ่ซั้นก็น้ำท่วม น้ำจมครับผม บ่าวไทบ้านพามาเก็บหัวมันครับมื้อนี้ นี่ครับผม ไถขุดดันขึ้นไว้แล้วครับผม ถ่ารถมาใส่ครับ ถ่ารถมาใส่ครับผม รถไถไถขึ้นมาเรียบร้อยครับผม ถ่ารถมาใส่ หัวใหญ่อยู่นะครับผม ถ่ารถมาใส่ เพราะว่าคันบ่เก็บก็สิถืกน้ำก็สิเน่าเนาะ ก็เลยต้องเก็บครับผม โอ้ หัวใหญ่ หัวใหญ่อยู่ ว่าสิบ่งามก็งามอยู่เด้ เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะ เป็นดินทรายแฮง เดี๋ยวก็สิปลูกใหม่ เก็บทางนี้แล้ว ตัดไอ้ลำต้นมันสั้นไปพู้นแล้ว เดี๋ยวก็สิปลูกใหม่ครับ นะครับผม พ่อเพิ่นกำลังคัดแยก หัวใหญ่ตัวนี้พ่อ ว่าสิบ่ใหญ่ ฮะ บ่ใหญ่บ่นี่ ว่าใหญ่อยู่เด้นี่ ครับ ใหญ่อยู่เด้ ใหญ่งามพร้อม นี่แหละครับผม พ่อเพิ่นกำลังเก็บ คันสิบ่เก็บก็สิน้ำท่วม <laughs> พายุเข้า รถใส่อยู่ไสนี่พ่อ โอ้ ครับ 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 นี่ครับผม เอาทางนี้ ทางนี้ไถขึ้น นี่ทางนี้งัดขึ้น วิธีสามที่ชาวบ้านเนาะครับผม ก็เอาไปตัดออกแล้วก็สิขุดไอ้ออก เพราะว่าฝนตกเดี๋ยวหัวมันสิเน่าเนาะ ใหญ่อยู่เด้อ หัวงามอยู่เด้อครับ เท่าไหร่พ่อ โลเท่าไหร่ตอนนี้ บาท 50 ได้บ่หรือ 3 บาท
ไปโคกสูงบาท 90
บาท 90 โอ้ บ่ถึง 3 บาท มันเคยขึ้นฮอด 3 บาท บาท 90 ขายหัวบาท 90 บ่หลุดบาท 50 ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่มันเคยขึ้นฮอด 3 บาทอยู่ เห็นแล้วครับ ขายหัวครับผม นี่ก็เลยไถต่อครับผม พ่อเพิ่นตัดออกแล้ว พันธุ์มันไปใส่ไปนี่พ่อ บ่เอาไปใส่พันธุ์
พันธุ์เพิ่นมาตัดเอา เพิ่นมาตัดเอา
อ๋อ เพิ่นมีอยู่แม่นบ่
แม่น เพิ่นมาขอ
อ๋อ ผมเห็นสั้นอยู่พุ่น ได้หลายพุ่น
อยู่พุ่นก็มี
อ๋อ พันธุ์อีหยังครับพ่อนี่
พวงเพชร
พวงเพชร พวงเพชร พวงเพชร โอ้ หัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง หัวใหญ่งามอยู่ครับผมเนี่ย หารถมาใส่พ่อเพิ่นนั่นไถงัดขึ้นไว้แล้ว นี่ครับผม พันธุ์พวงเพชร สอบถามพ่อแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจ หาดินทรายครับผม ดินทรายอีสานบ้านเฮาครับผม แถวอุดรขอนแก่น ปลูกได้นะครับ พวงเพชร นี่ครับผม พ่อเพิ่นกำลังงัดขึ้นอยู่ ท่าทีมงาน ทีมงานท่านใดมา ทีมงานเกี่ยวรถมาใส่อยู่ครับผม รอสักครู่ กะฟ้าวเนี่ยอยู่หลังเดี๋ยวหาฝนมา ฝนยังตกดีอยู่ช่วงนี้ โอ้ หัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ หัวใหญ่ หัวใหญ่ หัวงามเลยครับผม นี่ครับผม บ่เน่าเด้ มีแต่หัวงามๆครับผม โอ้ ต้นซ้อน มีแต่หัวมุกๆ บ่ขี้ร้ายเด้อ บ่ขี้ร้ายเด้อพ่อ หัวงามเด้นี่ หัวงาม หัวงาม ผมเห็นของหมู่ปลูกกับหัวบ่จังซี่เด้ หัวบ่จังซี่
ช่วงนี้มันสิฮอดขวบพอดี
อันนี้คือพอดีเลยแม่นบ่ ผมเห็นหมู่ปลูกบ่เป็นจังซี่ เออเนี่ย แต่ละเหง้ามันบ่แตกต่างกันเลยเนาะ แต่ละเหง้า แต่ละเหง้านี่ ได้กันอยู่ นี่ครับผม พันธุ์พวงเพชรเด้อพี่น้องเด้อ หากผู้ใดอยากปลูกครับผม งามนะครับ สอบถามพ่อแล้ว หัวดีอยู่ หัวดี บ่เป็นขี้เหร่านะครับผม งามนะครับผม เอาแค่นี้เด้อ เดี๋ยวซอยพ่อเพิ่นงัดหัวมันก่อนครับผม สัมภาษณ์พ่อเรียบร้อยแล้วครับผม บ๊ายบายครับ